เอาที่ถามอะไรก็ถามมาไปสิ
กราบขอโอกาสขอความเมตตาปู่เจ้าค่ะ เกี่ยวกับโชคลาภเจ้าค่ะ
เกี่ยวกับความฝันใช่ป่ะ
เจ้าค่ะ เกี่ยวกับความฝันโชคลาภเจ้าค่ะ
อืม ความฝันโชคลาภ อาตมา ฝันว่า มีญาติโยมหลายท่านหลายคน มาทำบุญวัดสว่างธรรมบันดาลเต็มศาลาหลังนี้ น่าจะมาถวายภัตตาหารเช้าตอนเช้านี่คือความฝันอาตมา แล้วก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ที่มีอายุพรรษามากแล้วอายุท่านมากแล้ว พรรษาท่านมากแล้วหลวงปู่ ท่านมากรวดท่านมากวด นี่แหละข้างศาลงศาลานี่แหละ ท่านถือไม้กวดนะจับไม้กวดมากวด ถือไม้กวดมากวด รอบๆศาลาหลังนี้แหละศาลาหลังใหญ่นี่ อืมนี่ความฝันของอาตมา อันนี้ก็ฝันหลายวันติดต่อกันแต่ว่าจะพูดครั้งเดียวเลย แล้วก็ฝันว่า ได้กราบได้ไหว้ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ และได้กราบได้ไหว้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นพระพุทธปฏิมากร น่าจะเป็นพระ ปูนองค์ใหญ่มากเลย เป็นรูปหล่อรูปเหมือน แล้วก็ เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรูปหล่อรูปเหมือนองค์ใหญ่มากเลย ใหญ่แล้วก็สูงจนได้แหงนหน้าดูแบบนี้ อืม นี่คือความฝันอาตมา อืม ที่ฝันเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยนั่งอยู่บัลลังก์ บัลลังก์จะเป็นประมาณสองชั้น ชั้นที่หนึ่งชั้นแรกเนี่ยจะเป็น รูปพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่มากเลยรูปพระพุทธปฏิมากร ชั้นที่สองจะเป็นรูป หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดองค์ใหญ่มากเลย อืมแล้วอาตมา ก็ ยกมือใส่หัวแล้วก็พูดขึ้นว่า อืมสาธุข้าพเจ้าจะสร้าง รูปเหมือนรูปใหญ่กว่านี้ ถ้าข้าพเจ้ามีบุญวาสนาว่างั้น นี่คือความฝันของอาตมา อืม อืมอันนี้หลาย อันนี้ที่พูดให้ท่านทั้งหลายฟัง อืม เรียกว่ารวบรวมความฝันก็ได้เพราะว่าฝันประมาณสองวัน อืม เรียกว่ารวบรวมความฝันไม่อยากจะพูดหลายครั้ง หวังว่าทุกท่านทุกคนก็คงจะเข้าใจแต่ว่าอาตมาก็ไม่ได้ตีเป็นเลขเป็นหวยเด้อ อาตมาคิดว่าเออเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาของอาตมาอาตมาภูมิใจอาตมามีความสุขอาตมาถือว่าเป็นสิริมงคล ที่อาตมาได้ฝันแบบนี้เป็นขวัญเป็นกำลังใจอาตมามีความสุขที่ได้ฝัน เห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ฝันเห็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดฝันเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่คือความรู้สึกอาตมา ก็อย่าไปตีเป็นเลขเป็นหวยอย่าไปแปลเป็นเลขเป็นหวยเด้อล่ะอืม อืม ที่อาตมาฝันอาตมาฝันแบบนั้น อ้าวเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีก อาตมาฝันว่ามีญาติโยม มาทำบุญสุนทรทานตอนเช้านี่แหละน่าจะถวายภัตตาหารตอนเช้าอยู่เต็มศาลาหลังนี้แหละ อืมเต็มศาลาหลังนี้แหละ อืมแล้วก็มีหลวงปู่ครูบาอาจารย์อายุพรรษามากแล้วท่านมากวาด ทำความความสะอาดแถวๆรอบศาลาหลังนี้แหละท่านจับไม้กวาดจับไม้กวาดนะ มากวาดรอบๆศาลาแถวๆนี้แหละ เป็นหลวงปู่ครูบาอาจารย์อายุพรรษาแก่มากแล้วล่ะ อืม แล้วต่อๆมาก็ฝัน ว่าเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ได้กราบได้ไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ เป็นลักษณะบัลลังก์สองชั้นแต่ว่าองค์ใหญ่มากเลยจนได้แหงนหน้าดูแบบนี้ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ชั้นแรกเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ชั้นที่สองเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นี่ที่อาตมาได้ฝันอาตมาถือว่าความฝันของอาตมาเป็นสิริเป็นมงคลกับอาตมา ไม่ใช่ว่าเอาไปแปลใส่เลขใส่หวยได้อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆดอกก็แล้วแต่ดอกว่าบางที จะแปลใส่เลขใส่หวย ก็ ถ้าจะแปลใส่เลขใส่หวยก็ไม่เท่าไหร่หรอกความฝันของอาตมาเพราะว่าเวลาที่อาตมาฝัน เวลาที่อาตมานอนหรือว่าอาตมาจำวัด ท่านจะพูดเรื่องพระพุทธรูปแบบนี้อาตมาก็อาจจะฝันเห็นพระพุทธรูปท่านจะพูดเรื่องหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดอาตมาก็จะฝันเห็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแบบนี้ นี่ที่อาตมาฝันอาตมากลัวจิตใจอาตมาจะเคลิ้มไปด้วยแต่ว่าเคลิ้มไปในทางที่ดีที่งามอาตมาก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของอาตมาที่ได้ฝัน ไม่ได้แปลเป็นเลขเป็นหวยได้อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆดอก ทีนี้จับใจความก็คือว่า ฝันว่าจับใจความได้ไม่ต้องไปจับใจความเยอะ มีญาติโยม มาทำบุญเต็มศาลาหลังนี้นี่ หลังศาลาหลังหอฉันนี่มาถวายพระทหาร ตอนเช้า แล้วก็ จับใจความง่ายๆมีหลวงปู่ จับไม้กวาดมากวาดรอบศาลา หลวงปู่จับไม้กวาดมากวาดรอบศาลา หลวงปู่จับไม้กวาดมากวาดรอบศาลานี่จับใจความให้ได้ แล้วก็ ฝันเห็นพระพุทธรูป องค์ใหญ่มากเลยนั่งอยู่บัลลังก์ อาสนะบัลลังก์ นั่งอยู่บัลลังก์บัลลังก์จะเป็นสองชั้น ไม่ได้หมายถึงว่าสองเนี่ย สองชั้นเฉยๆบัลลังก์สองชั้นชั้นที่หนึ่งจะเป็นรูปพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ ฝันเห็นพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่นะ อืมพระพุทธปฏิมากรแล้วก็ชั้นที่สองจะเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นี้คือความฝันของอาตมา นี่แหละความฝันของอาตมา อืม แต่ว่าในช่วงนี้ในขณะนี้จำวัดนอนอยู่ศาลารับแขกแล้วก็ นอนอยู่ศาลากลางป่าช้า อืมเพราะว่ากุฏิยังสร้างไม่เสร็จ กุฏิหลังเก่าหลัง หลังเก่าหลังเดิมชำรุดทรุดโทรมแล้ว ตามกาลตามเวลาแล้วก็สร้างใหม่เป็นกุฏิสองชั้นที่ยังสร้างไม่เสร็จ อืม ยังสร้างไม่เสร็จก็เลยกำลังสร้างอยู่ตอนนี้ถ้าได้ไปนอนอยู่กุฏิปู่ย่าท่าเสด็จนี่จะฝันดีฝันแม่นฝันเกี่ยวกับโชคลาภ อันนี้พูดให้ฟังท่านทั้งหลายฟัง ยังไงก็ขอให้มีโชคมีชัยสมความมุ่งมั่นปรารถนายังไงก็ขอ ให้เราท่านทั้งหลายได้รักษาจิตรักษาใจใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน เวลาอาตมาให้พรเวลาอาตมาสวดสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจ อ้างอิงพระรัตนตรัยบุญกุศลคุณงามความดีปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายก่อนหลับก่อนนอนก็เปิดฟังเก็บเอาไว้เปิดฟัง เรียกได้ว่าเป็น เรียกได้ว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้ท่านทั้งหลาย เก็บเอาไว้เปิดฟัง บางท่านบางคนฟัง ให้พรฟังสวดมนต์ ขนลุกขนพอง เกิดความปลื้มปิติ ทำให้จิตใจนั้นเข้มแข็งมีความผาสุกมีความร่มเย็น ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยเป็นขวัญเป็นกำลังใจเฉยดอกแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เราท่านทั้งหลายได้รักสมรักษา กายวาจาใจรักษาศีลรักษาธรรมเมื่อเรารักษาธรรมธรรมก็จะรักษาเราเรารักษาศีลศีลก็จะรักษาเรา อืม มีคนมาถามอาตมาว่า ท่านปฏิบัติยังไงว่างั้นปฏิบัติแบบไหนในการปฏิบัติอาตมาบอกไปว่าอาตมาจะพยายาม ไม่รักและไม่ชัง พยายามนะแต่ว่ายังตัดไม่ได้ดอกเพราะว่าอาตมายังมีกิเลสหนาอยู่ อาตมาจะพยายามไม่รักไม่ชัง ไม่รักเกินไม่ชังเกินไม่โง่เกินและไม่ฉลาดเกิน ไม่รักเกินไม่ชังเกินไม่โง่เกินและไม่ฉลาดเกินจะพยายาม ปฏิบัติตรงนี้ พูดไปก็เห็นสมควรแก่เวลาสวัสดี
สาธุ สาธุ สาธุ